อ่าตอนนี้ถ่ายแล้วหนูหนูชี้ไปทางไหนมันก็ถ่าย
ดีมาดังที่เจ็บ
ถ่ายแล้วกดแล้วป๊ากดให้แล้วตอนนี้อัดแล้ว อ่าอ่าถ่ายป๊าป๊าเห็นป๊าป๊าไหม เย้ ทางนี้แล้วป๊ามาทางนี้แล้ว
หัวยังไง
เออ ไหนถ่ายแม่ดิถ่ายแม่ดิโอ้โห ไหนป๊าดูดิ เออ นี่คือ ราชมงคล ชมคลื่น ไอคิรินถ่ายตัวเองดิ เออ อืม อืมถ่ายถ่ายอ่ะอันนี้พอพอจะหยุดก็กดกดที่เดิม
ก็ที่เจมได้ไหม
อ่ะอ่ะกด อ่ะถ่ายแล้วมาลุย
มา
ไป
มาไปกับแม่ไป
อ่ะส่องดีๆส่องดีๆ
เอาผ้ามานี่ เอาผ้าไว้นี่เอาไปทำไมอะ ไว้นี่แหละอ่ะไป
ส่องดีๆลูกส่องดีๆให้เห็นทาง
ตั้งเท้าป่ะล่ะ อ่ะใส่แบบไม่ต้องไอ้ดีก็ได้เนี่ยสวมเลยอ่ะ อืม
หนู
เออ
จะไป
เอออย่าไปถ่ายห้องยายนะ ให้ป้าป๋าอยู่ห้องนะ
ไปด้วยดิ
อ่ะเอาคีย์การ์ดมาดิ
อืม ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไป
ไปนู่นอยู่ ห้องไหน
ทางนี้เออนั่นแหละห้องนั้นแหละ
นี่อะไร ยายอยู่ตรงนี้ไหม
อ๋อนี่
เปิดประตูหน่อยได้ไหม
ยายเรียกยาย
ยาย
ยายอ่ะมาอ้วนมาอ้วน อ้วน
ไอ้ตา
ทีนี้ถอดรองเท้าด้วย
ตามบอกว่า มีพายุ
อืม ถ่าย
โอ้ยยายกิเลน กิเลนพวกกระตาน้อยกิเลน คือตาว่ากิเลนเล่นน้ำโอ้วีดวีดวีดเล่นพายุขึ้นหน้าดูเลยกิเลน
อืม
มาถ่ายเร็ว
เออตรงนั้นไหม
เออ
จอมันดับไปดีหนึ่งไม่ถ่ายใช่ไหม
โอ้ยลงไปใต้น้ำแล้วคนป้อมหน้าผมท่วมท่วมแต่
ถ่ายอยู่เออ ไอคิรินไม่อยากถ่ายเองเหรอ
โอ้ เราไปอยู่บ้านปุ๊บฝนตกเลย
เออ
ยุงอะไรเนี่ยยุงอะไรเนี่ย
มียุงนะเนี่ย
เออ เออแม่โตมาไอ้นี่น้อย
นั่นน่ะตรงหน้าแม่เลยอะ
อ่ะ
ตรงหัว
เจอแล้ว
นั่นน่ะดีน่ะบินไปแล้วบิน
แล้วแล้วมาเปิดไอ้นั่นด้วยนะไอ้ตัวอะไรนะนั่น
แม่
นั่นน่ะที่บินมาแล้วเฮียข้างหลังนะหน้าเฮียเลย
โอ้แล้วคนมันไม่ยอดกลาง
ไหนวะ
ลืมไปแล้วกระมังตั้งไว้
ไงวะ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะรับเออไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมเออถ้าไม่เปิดมันคงจะรับมามั้ง
ไม่เห็นละ
อะไร อยู่ เหรอเออ
อะไรโลกทำอ่ะ
ตัวแรงอยู่นี่นี่เอง
เหรอ
อืม
นู่นนู่นจะ
อ๋อ มันมีมัน
เนี่ย
เออ
ลงนั่นแหละตัวนั้นน่ะ
นี่ขนาดนี้มานี่ฝนฝนมามืดตื้อ
พอมันขึ้นสีแดงนะแล้วไฟมันเข้าไปตับอ่ะ
ที่ไหน
มันก็จะหมุนขึ้นไปมันก็จะเป็นสีแดงแล้วมัน
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไป เออ
ไปไป
เหรอ
อืม
เออเออ เหรอ
ไอคิรินคุยกับตาเลย
เรียกตาดิเรียก
คุยกับตาดิ
ที่ลองคุยตาเขาบอกเขาจะรีบเก็บ
ตาดิ
นู่นนู่นอ่ะนู่น
นี่ตาอยู่นี่
จ้า ยายอยู่ไหน
ตาอยู่บ้าน ตาเขาอยู่บ้านพูดทิ้งโทรไปหาตาพูดจาทีโทรกูทับง่ายท้อง
เนี่ยตู้เย็นอยู่นี่นะเนี่ย
มาพูดทิ้งทับง่ายท้อง
มีน้ำสองขวด
เออกินไปแล้วหน่อย
ไอ้นั่น
เออเออเออเอาไปเก็บไปให้คนโต
เออเออ
เออเออ โอ้โหโถถามหนูว่าอยู่ไหนอยู่บ้านเลยโอ้ยพูด
อืม เดี๋ยวเตรียมตัวไปช้อปปิ้ง
เออ
อ่ะขึ้นแล้วอัดแล้วขึ้นสีแดงเห็นไหม ขึ้นคมๆสีแดงแปลว่าอัดแล้ว
ทำไมทีวี
แต่เห็นปลาปลาไหม
ทีวีห้อง
เอ้
เนี่ย
เอ
ไก่ก็ไอ้คนเดียวยังอยู่เลยเนี่ย
้
เธอ
ถ่ายแม่ นี่ตากล้องตากล้อง
เออ กินกินไหมเนี่ยข้าวเหนียวเราลอง
แม่ดี มันดี
ไปนู่นค่ะนะ
อืม
ดูดูด้วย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 
อืม
เป้าพานไว้ในป่า
นี่
ตั้งไว้ตรงนี้
อะไรว่างเลย
โอ้ไหน
แม่มี
มาเยจ้างใหญ่
แม่
โอ้ทะเลกว้างใหญ่
มีไอ้นี่ด้วย มีไอ้
อืม เนี่ยเนี่ยดูทะเล
โถอยากก็พ่มสะเบิ้งสบู่พาพ่อนู่นเนอะเขาก็มีให้หมด
เอาขึ้นไปดูข้าง เป็น
ก็มี
เอากระเป๋าอุ้มดูหน่อย
อืมอืมเดี๋ยวไปเก็บ
ไปไปที่โรง
ลงไปเล่นน้ำ
<laughs>
ลงไปเล่นน้ำ
อืม
โอ้